นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ตอบชัดเต็มคำ มีสิทธิ์สิครับ ปรับลดราคาน้ำมันเบนซินแน่นอนแต่ใจเย็นนิดนึง ขอเวลามือใหม่หัดขับ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงประเด็นการลดราคาพลังงาน ซึ่งพบว่าในตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ในทิศทางที่ดีแล้ว ผู้สื่อข่าวจึงสอบถามว่า ประชาชนที่ใช้น้ำมันเบนซินก็ถามว่าเบนซินมีสิทธิ์ไหมคะ นายกรัฐมนตรียิ้มและตอบกลับมาว่ามีสิทธิ์สิครับ ใจเย็นนิดหนึ่งค่อยๆทำทีละเรื่องอะไรที่ทำได้ ผมทำไปก่อนไม่อยากประกาศพร้อมกันหมด ถ้าประกาศพร้อมกันหมดอาจจะต้องคอยอีก 2-3 อาทิตย์ ซึ่งวันนี้เรื่องราคาน้ำมันดีเซลเราทำได้แล้วก็ทำ เรื่องไฟฟ้าเราทำได้แล้วเราก็ทำ และจะทำอีก อาจจะไม่หยุดอยู่แค่ที่4 บาท 10 สตางค์ก็ได้อาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้ เพราะเราตระหนักดีว่าพี่น้องเดือดร้อนทุกส่วน ไม่อยากให้ต้องคอยประกาศที่เป็นแพลนใหญ่อยากให้พี่น้องทราบอะไรทำได้ก็ทำก่อนขอความกรุณานิดนึง บางเรื่องที่ทำให้แปลกใจก็ถูกต่อว่ามา ก็เอาเรื่องที่ดีๆเรื่องที่แน่นอน ที่มีข้อมูลพร้อมก่อนดีกว่ามือใหม่หัดขับเราก็พยายามจะทำให้ดีๆ แต่ว่าถ้าเกิดข้อมูลไม่ครบ เดี๋ยวก็เป็นบูมเมอแรงกลับมาโดนหน้าอีก ต้องใจเย็นนิดนึงก็เป็นบทเรียนพร้อมน้อมรับ